สวัสดีค่ะลูกค้ามาจากไหนคะวันนี้
สวัสดีครับ มาจากศาลายาครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพีครับ
วันนี้มาซื้อ จีออโน่ สีเทา
ใช่ครับใช่ครับ
จบไปเท่าไหร่คะ
699ครับ
699 รวมจดทะเบียนรวมพรบรวมภาษีเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เมย์ได้บังคับซื้อประกันรถหายไหมคะ
ไม่เลยครับ
แต่วันนี้ลูกค้าซื้อไปคะ
ซื้อครับ
ซื้อนะคะ เพราะว่าอุ่นใจใช่ไหมคะแล้วประกันรถหายประมาณเท่าไหร่2,500เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ 2,500ครับ
ใช่อันนี้ก็คือบางคนกันที่คิดว่าเอ้ยราคา699เมย์ได้บังคับซื้อประกันรถหายหรือเปล่า แต่ไม่บังคับไหมไม่ได้บังคับนะคะ
ไม่ได้บังคับ <laughs> ไม่ได้บังคับครับใช่มีก็อุ่นใจไปครับ
โอเค ค่ะแล้วลูกค้าเชื่อไหมตอนแรก699
ตอนแรก อ่า ไม่100%
แล้วเมย์จะทำยังไงดีให้ลูกค้าเชื่อ
แต่ของจริงครับ อันนี้ของจริงเลย
แต่ก็คือลูกค้าโอนไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับราคาตามที่พี่ลงคลิปเลย
ใช่ ใช่แล้วฝากลูกค้าบอกทางคนชาว TikTok หน่อยได้ไหมคะว่าสำหรับบางคนเขาก็มาแบบเอ้ยถ้ามีจริงนี้ก็คือซื้อเลย
ครับ โหพี่ของจริงครับร้านนี้
แล้วเราก็ถามลูกค้าว่าลูกค้าได้จองไหมจองใช่ไหมคะแต่คือจองฟรีไหมคะตามที่เมย์ลง
จองครับ ใช่ครับ จองฟรีครับ จองฟรี
จองฟรีนะคะก็คือแล้วแต่ก็ตามคิวเนาะก็รันไปเรื่อยๆนะคะลูกค้าก็ฝากบอกชาว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
TikTok หน่อยอีกทีนึงค่ะว่า เชิญชวนเขามาซื้อกับเมย์หน่อยค่ะลูกค้า
อ่า ร้าน KOMAY นี่ของจริงครับ ราคาจริงเลย ราคานี้699 70,000ทอน100ครับ
70,000ทอน100โอเคค่ะลูกค้าตัว
ครับผม
ABS ตัวท็อปเลยนะตัวนี้สีเทานะคะลูกค้าที่เห็นอยู่ในคลิปนะคะตัวท็อปเลยยังไงขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะโชว์กุญแจเขาดูหน่อยว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยกุญแจลูกค้านะโอเคขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ